สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุภาวดีเรียงคุด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนกลอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดดอนกลอย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีโรงเรียนวัดห้วยรอก และโรงเรียนวัดหนองเขื่อนมาเรียนรวม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น แปดสิบหก คน ครูและบุคลากร สิบ คน โรงเรียนวัดดอนกลอยมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จคือ รางวัลระดับเหรียญทอง การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ สเต็กโมเดล ใต้ร่มมหาวชิราบารมี ต้นกล้าแห่งความดี วิถีดอนกลอย หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ระดับภูมิภาค และได้รับรางวัลระดับประเทศ จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลระดับทอง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภท สถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก จากเขตตรวจราชการที่ สิบแปด และระดับภูมิภาค โรงเรียนวัดดอนกลอย ได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาพัฒนางานของโรงเรียนทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน พัฒนาครู และพัฒนาผู้เรียน ภายใต้นวัตกรรมที่ชื่อว่า การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ สเต็กโมเดล ใต้ร่มมหาวชิราบารมี ต้นกล้าแห่งความดี วิถีดอนกลอย ซึ่งกระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมตัวนี้ เราเน้นการมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ เพื่อเสริมสร้างในการพัฒนาคุณภาพงานของโรงเรียนอย่างรอบด้าน โดยมีการขับเคลื่อนนวัตกรรมดังนี้
Systematic Management การบริหารจัดการเชิงระบบ โดยการนำนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัด จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา นำสู่การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ Teamwork การทำงานเป็นทีม ผู้บริหาร ครู และบุคลากร มีการสร้างจุดมุ่งหมายร่วมกัน ร่วมคิด ร่วมวางแผน และดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไปด้วยกัน Ethics การมีคุณธรรมจริยธรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี Activities การจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่มุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน รู้จักบทบาท สิทธิ และหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออกอย่างถูกต้อง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความรู้ความเข้าใจที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดี มีจิตสาธารณะ และห่างไกลจากยาเสพติด ด้านที่ สาม มีงานทำ มีอาชีพ ส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ พัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ นำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพก่อให้เกิดรายได้ ด้านที่ สี่ เป็นพลเมืองดี จิตอาสาพัฒนาชุมชน เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเยาวชน ว่ามีความสามารถที่ผู้อื่นต้องการ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพื่อสังคม Knowledge Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมคิด ร่วมทำ และหาแนวทางการแก้ไข Supervision การนิเทศ ติดตาม และประเมินผล ดำเนินการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานตามโครงการต่างๆ นิเทศการจัดการเรียนการสอน เพื่อรับทราบปัญหา และเสนอแนะแนวทางการแก้ไข เพื่อให้เกิดเป็นห้องเรียนคุณภาพ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น โดยเป้าหมายปลายทางความสำเร็จอยู่ที่ สี่ เอช Happiness Student นักเรียน มีความพร้อมด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะ และเป็นพลเมืองดีของสังคม ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข Happiness Teacher ครูและบุคลากร มีคุณธรรมจริยธรรม มุ่งมั่นในการทำงาน มีความสามัคคี เป็นที่ยอมรับของชุมชน และทำงานอย่างมีความสุข Happiness Leader ผู้บริหาร บริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วม เป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ บริหารงานอย่างมีความสุข Happiness Community ชุมชน สร้างภาคีเครือข่าย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือ และพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ มีความสุขกับการดำเนินชีวิต จุดเด่นของนวัตกรรม คือการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และพระราชปณิธาน ตามแนวทางของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่มุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดดอนกลอย ที่เปรียบเสมือนต้นกล้า ที่มีความพร้อม ค่อยๆเจริญเติบโต หมั่นรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ด้วยการปลูกจิตสำนึกในการสร้างความดี จากต้นกล้าเล็กๆ ก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่มีคุณค่าในตนเอง และเป็นผู้ก่อประโยชน์แก่ชุมชนและประเทศชาติต่อไป ภาพความสำเร็จที่เกิดจากการปฏิบัติงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่า ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รวมทั้ง สาม โรงเรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ โอเน็ต สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลการสอบวัดความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ เอ็น ที สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ อาร์ ที สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทั้งสองด้าน นอกจากนี้ ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน และชุมชน ได้ช่วยกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต สูงกว่าค่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน OBEC Award ระดับภาคเหนือ